เอามาถึงแล้วค่ะ ต้องไป
ชิคเก้นอยู่
ไปรีบๆเลย โอ้อันนี้เป็น Monster Cafe เกต โอ้มาถึงนี่ก็เจออันนี้เลย อะไรเนี่ย chicken ไปย่าบัตรให้พี่เขาอ่ะ อันนี้ค่ะไปย่าบัตรให้พี่เขาอ่ะไป บังบังบัง
เอ๊ะดูสัตว์ทางนี้นะคะห้องน้ำ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดู โอ้เอาไปเจออะไรก่อน ว้ายปลาตัวใหญ่เลย เออ อ่ะมาแล้วมาแล้วอ่ะฟาเก้นครับอ่ะฟาเก้นเอาแครอทให้เขาอ่ะ โอ้ยดูสิดูสิ นี่นี่นี่ เต็มไปหมดเลย มี bird มีนกคุยด้วย เอ้ย โอ้ยอูฐ camel camel ใช่ป่ะตรงนี้คือ camel ใช่ไหมครับ นี่ ตรงนี้คือไดโนเสาร์เขาก็บอกไดโนเสาร์ นี่ไปย่าดูอะไร ตัวนี้คืออ๋อตัวสล็อตค่ะ
เห็นเล็บเขาไหมเล็บเขาอะ
ตัวสล็อตดู ดู เห็นแต่เล็บนะอุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยอะไรอ่ะ Prairie dog Prairie dog อ๋อ นี่ถึงแล้ว โอ้โห พ่อคุณ ค่ะ นี่มีหลายตัวเลยค่ะ มีม้าแคระด้วย จ้าเอ๋ ดูดูฮัลโหล ฮัลโหล ตัววัวแคระนี่ก็เป็น rabbit เออเขาจับได้เหรอ จับได้เหรอ ไม่ฟาเก้ไม่ เออ เอ๊ะ
ปาเก้นปาเก้น
กินใหญ่เลยจ้ากินใหญ่เลยจ้า
ให้มอส
คนนั้นน่ะลาแคระเนี่ย ระวังนิ้วนะลูก ระวังนิ้ว ฮัลโหลมีไว้ข้างบน เขากินไหมเอาเขาไม่กินลูก มาหาปลาเก้นใหญ่เลยครับ
เกนเดินไปก่อน
โอ้โหตัวนี้รอเลยอ่ะฝากเทย่าดูดิ
แล้วหมด
นี่ไงให้เอาปลามาให้อีกเอาปลามาให้อีก โอ้ย โอ้โห กินไหมคะลูก
ให้เบบี้
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สวัสดีครับอู้ตัวนี้โผล่ขึ้นมาหาเฟย่าเลยค่ะ โอ้ยเราไม่ต้องดึงนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยมือเลย
น่ารัก
ปล่อยมือเลยครับ
โอ้โห ดูฟันนะคะทุกคน เฮ้ย บ๊ายบายวิลิงนี่ไงลิงเจอแล้วลิง
ลิง
ฮัลโหล ไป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 ต่อไปต่อ อันนี้เขาบอกว่าระวังสัตว์กัดนะอันนี้ระวังสัตว์กัด อ๋อมันคือนกอีมู อันนี้เป็นหงส์ขาว ฉลามฉลาม ข้ามสะพานไปแล้วจ้า นี่โอ้ตรงนี้มีเต่า เต่า วิตัวอะไรอ่ะ อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นมังกี้เหมือนกันกำลังเกาอยู่นะ มังกี้คันอยู่เลย
แม่ทำไมตัวนี้
เห็นตัวเองไหม เอ้ยเอ้ยเขามองตัวเองเขามองตัวเองอยู่ ไปเร็วๆเลยนะ โอ้ โอ้ มีอะไรอีกอู้ตัวอะไรก็ไม่รู้ โคอัพโคอติ โคติมีตรงนู้นนะ นี่คือหนูฮิปโปนะคะ เนี่ยหนูฮิปโป หนูฮิปโป อันนี้คือเป็นหมาจิ้งจอก โอ้โหตัวนู้นนอนนอนเก้งเม้งอยู่เลย นี่ก็จะแบบมีพัดลมเป่าให้นะคะ ก็จะแบบไม่ร้อนมาก หนูเห็นอะไรคะ ferret นี่ไงตัว ferret ใช่ไหม ตัว ferret นอนอยู่ bye <laughs> ถอย rabbit ค่ะลูก อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไปอ่ะ
อู้ไหนดูสิ
คาปิบาร่าคาปิบาร่า
คาบิบาร่าอุ้ยข้างบนมีข้างบนมีข้างเอ้ยปาเก็ตไปแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ว้ายนี่เหมือนจระเข้เลย โอ้โหอุ้ยอยู่ใกล้มากเลยอ่ะ
Komodo dragon.
อยู่ใกล้มากเลย อุ้ย snake เหรอ ข้างบนเหรอ
See?
โอ้
Bargain.
ตัวใหญ่มาก ไหนคะ มันคืออีกัวน่านะ ดูสิอีกัวน่า นี่
Wait, wait, wait.
ว้ายตัวอะไรเนี่ย ฮัลโหลเห็นตัวเองไหมครับ แบบ ตัวใหญ่มากค่ะทุกคนอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงข้างบนนี้ โอ้ Blue Caiman โอ้ ฮัลโหล โอ้โอ้มาทักทายเราเหรอ ฮัลโหล เต่า
เขามองหนูอ่ะ อ๋อมีข้างบนด้วย
อุ้ยตัวอะไร
ปาเก้นข้างบน
เขาเล่นน้ำอะไรนะ
He look at your face.
เขาทำไมครับเขาเล่นน้ำอยู่เหรอ
He look at you.
เอาไปแล้วเดินแล้วเดินแล้ว เอ้ย อ่ะพี่ใหญ่เลยบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
เขาเรียกฟาเก้นนะ
ฮัลโหลอีกตัวหนึ่ง
ฟาเก้นครับ
อ๋ออันนี้ตัว Black Monitor เหรอ ตัวใหญ่มากเลยดูสิแช่อยู่ในน้ำนะคะเขาร้อน อันนี้เป็นแบบเต่า กบโอ้เต่าอุ้ยเต่าตัวใหญ่มากเลย เอาตะภาพตะภาพ ว้าเห็นไหมครับ เห็นตะภาพไหมครับ โอ้ว่ายน้ำแล้ว <laughs> อู้นี่มีเขาสองหัวเลยอ่ะ อันนี้เต่าแบบมีสองหัวเลย
ไม่เอา
มีอีก มีอีก
Come back ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้อันนี้งูนี่นา ว้าวเฟย่าเห็นงูไหมคะเริ่มเลยตรงเนี้ยค่ะ สีดำๆ ปาเก็ตเห็นไหมครับ เริ่มเลยเห็นไหม เห็นไหมเป็นอะไร
งูอะไรเนี่ย
งูงวงช้างนะคะ
เฮ้ย
งูงวงช้าง
ใครอยู่ในเขตร้อน โอ้โหนี่ ว่าของปลอมเลยนะเนี่ย
กิ้งก่า กิ้งก่าคอแข็ง จ้าเอฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเขามองเราอยู่นะ
เอายังไงวะเนี่ย
ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวอะไรอ่ะ
น่า
กิ้งก่านี่กิ้งก่าคาเมเลียนนะคะ โอ้ มาอีกโซนหนึ่งแล้ว ตัวอะไรปลานะคะนี่เป็นโซนปลานะ นี่เด็กๆสามารถที่จะแบบว่าขึ้นไปดูได้เองเลย ในนี้มีเป็นตัว อะไรปู ปูอยู่ตรงนู้นนะคะ ปลาอะไรอ่ะ โอ้
มันมองปลาเก็ตหรือเปล่า ไม่เอามือล้วงลงไป
โห
ไม่เอามือล้วงลงไปนะครับ
มันคืออะไรอุ้ยปลาแหลมแหลมปากแหลมปากแหลมมา ตัวนี้เป็นเต่านะคะเต่า ฮัลโหล <laughs> เออเบาๆ บ๊ายบาย
หนูไม่ถึงหนูไม่ถึง
ตัวอะไรครับ ปลา นู่นปลาอยู่ตรงนู่น พี่เฟียไปไหนคะ นี่
No, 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 be careful.
ตัวใหญ่มากทุกคน เต่าอยู่ข้างบน ปลาอู้ปลากระเบนขึ้นมาเลย
See crocodile? See crocodile?
โอ้โหมีครอกโคไดล์ด้วย
Yeah.
ไปต่อค่ะ โอ้เอ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร โอ้โหปลา ตามพี่เฟย่าไป โอ้ ออกมาแล้ว ปลาอเมซอนค่ะ ปลายักษ์ ปลายักษ์ ปลาอเมซอนยักษ์ โอ้ <laughs> นี่มีให้อาหารปลาอเมซอนด้วย นี่ บ๊ายบาย เข้ามาแล้ว เป็นอีกโซนหนึ่งแล้วนะคะ ปลา ฮัลโหลครับ ปลาใหญ่มากเลย ปลาอะไรก็ไม่รู้ ปลาอะไรนะ ปลาบึก ปลาบึกพญานาคนะทุกคน อันนี้คือปลาบึกพญานาค เงียบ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  โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่มากไปย่า ปลาแรดเขี้ยว ปลาแรดที่เราเอาไว้กินหรือเปล่า ไปแล้ว เด็กๆไปนู่นแล้วค่ะ อ่ะ ไป
No, no.
โอ้ ตัวนี้เขาแบบว่าเข้าไปแล้วถ่ายได้ด้วยนะ
เฟย่าไม่เข้าไปเฟย่าออกมา
นี่ไปต่อจ้า โอ้ อันนี้มีเต่าว่ายใหญ่เลย เฮ้ยเป็นไงบ้างครับ เห็นอะไรบ้างครับ ตัวอะไรเนี่ยปลาเบอเริ่มเลย โอ้นี่เขากำลังให้อาหารปลาอยู่ โอ้ อุ้ยพญาตัวใหญ่มากเลยอันนี้อ่ะ เนี่ยเต่า ตัวใหญ่มากเลยเฟีย ฟลามิงโก้ค่ะอันนี้เป็นฟลามิงโก้
สวย
นกยูงมันไม่ได้ลำแพนนะ
เราอยากจะเอาฟาร์ม
นี่ไงคะเรามายืนตรงนี้อันนี้มีฟลามิงโก้ เนี่ยโซนสุดท้าย อันนี้เราก็จะมาให้อาหารสัตว์กันอีกแล้วนะคะ นี่ สองคนนี้ชอบมากนะคะทุกคน
ไม่เอามือแหย่ลงไปนะ
โอ้นี่หมูยักษ์คาปิบาร่านี่คาปิบาร่าตัวใหญ่มากทุกคน
มาเก็ตครับ เข้าไป
อะไรคะเป็นเด็กแก้วอุ้ยกวาง กวาง เอาไหมเอาไปกวาง เดี๋ยวป้า นั่งรอก่อนนะป้าซื้อให้อยู่
มา
โอ้โหรีบลงรีบลง เอามาแล้วจ้ามาแล้วอ่ะ อ่ะ เราจะให้ ตัวไหนก่อนคะ
เดี๋ยวป้าทำให้เดี๋ยวป้า
อ๋อให้ตัวเดียวกันเลยเหรอ <laughs> ให้ได้เลยให้ได้เลยครับ ไปย่าไปให้ตัวอื่นบ้างไหมลูก โอเคเก่งมากเก่งมาก
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าป้อนอะไรก็ได้
เออ โอ้โห โอ้โห โอ้ขออาหารกินหน่อย โอ้ทำท่าขออาหารหน่อย โอ้น่ารักจังเลย อ้าวนี่ก็คือทางออกแล้วนะคะ โอ้ นี่ปลาอะไรตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะ ปลาประกอด อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ของเขานะคะ ออกมาก็ นี่มีของเล่นด้วย นี่ออกมา ขอกินน้ำก่อนเลยใช่ไหมครับ เออ ใช่ใช่ <laughs> ชื่นใจไหม ชื่นใจไหม ชื่นใจนะ โอเค ยิ้มหวาน ชื่นใจยิ้มหวานได้ <laughs> พี่เฟย่าไปเล่นเกม เฟย่ากินนมเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวป้าเจาะหลอดให้นะ กินนมเปรี้ยว เย้ <laughs> happy นะคะ happy ไหมคะ happy ไหมคะ เออ <laughs> โอเค เอ bye bye จะไปละ bye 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 ฟาเก้น เดี๋ยวเราจะไปละ bye bye ครับ bye bye หน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
<laughs> ไหน bye bye อีกรอบนึง bye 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 ยกมือด้วยยกมือ bye อย่างนี้ด้วย
บ๊ายบาย